สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านซ่อมมอไซค์ช่างขวัญอีกแล้วทุกท่าน มาดูไอ้หนุ่มสุดหล่อของเรานะครับผมพระเอกหน้าหนุ่มหน้าเด็กทุกท่านเป็นช่างนะครับมอเตอร์ไซค์ นาทีทุกท่านถ้างัดแล้วจับยัดไม่เกิน ห้านาทีเสร็จเรียบร้อยทุกท่านโอ้โห เยี่ยมมากพี่น้องอืมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าวิธีเขาใส่ยางกันแบบไหนไปกันเลยครับ ชมด้วยกันนะครับ เพื่อนๆมาชมด้วยกันวิธีการ ใส่ยางใน มอเตอร์ไซค์โอ้โหสุดยอดไม่อยากจะเชื่อความเร็วความไวของไอ้หนุ่มคนนี้ อนาคตไปไกลมากพี่น้อง แถวดอนเมืองอย่าลืมนะครับแวะมานะครับผมรถเสีย ยางแตกเปลี่ยนยางใหม่ก็อย่าลืมมาช่างขวัญดอนเมืองอยู่ตรงข้ามซอยโรงตู้ทุกท่านนะครับผมราคาเป็นกันเองนะครับซื้อยางมาให้เปลี่ยนก็ได้ราคา ไม่แพงทุกท่านนะครับผมยางนอกยางในเปลี่ยนรถเก่ารถใหม่ซ่อมให้ทุกยี่ห้อพี่น้องไม่เลือกนะครับผมนำมาเลยครับผมช่างขวัญดอนเมืองช่างขวัญดอนเมืองติดเซเว่นครับผมไปชมกันเลยอ่า ต้องเติมน้ำด้วยเวลางัดยางเนี่ย ต้องเอาน้ำมาฉีดไล่ไล่ไล่มันจะเข้าล็อกของมันเนาะ ถ้าไม่ใส่เดี๋ยวมันจะจะดุ้งทุกท่าน ยางถ้าใส่ไม่ดีนะเวลาขับไปมันจะสั่น ลมเด็กห้ามอ่อนเกินไปห้ามแข็งเกินไปก็ว่างั้นนะครับถ้าอ่อนเกิน ก็จะทำให้กินน้ำมัน ถ้ามันแข็งเกินไปก็จะกระโดด อ่ะยังไงวะ เยี่ยมมากเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆพี่น้อง นั่นเสร็จแล้วกำลังหมุนเกลียวตัวล็อกยางในก่อนเนาะทุกท่าน เยี่ยมเยี่ยมอืมตัวเล็กๆแต่สุดยอดจริงๆทุกท่าน ไอ้ตัวเท่าไหร่เซียน พันเท่าไหร่
พันเก้า
โอ้พันเก้าของแท้นี่วะ
แท้
ของแท้พันเก้าร้อยพันติ๊ก นี่รถทุกวันนี้ กินข้าวลิงก็เพราะรถทุกวันนี้แหละ มันไม่เหมือนอืม นี่พันติ๊ก
เขา นิ้วมาเข้าไหม
เนี่ยเสีย เสียแล้วทุกท่าน
เนี่ยก่อนเนี่ยก่อนได้ได้กินข้าวลิงนะดิย้อนอันนี้ดิ
อีหลีพวกปั๊มติ๊กเนี่ยกินข้าวลิงเด้อ มันบ่แม่นคาบิวเด้ ชนิดจะตายแล้วเรียบร้อยเลย ลากอย่างเดียวเข็นอย่างเดียวนะพวกปั๊มติ๊กอ่ะ
อ๋อ
เหมือนคาบิวเมื่อก่อนเนี่ยลากไปตรงไหนยังพอแก้ไขได้
ไม่มีแอดเลยใช่ไหม
เออมัน ทำได้นะ
ก็ต้องเอาเข่าขามอีวัน
แต่มันมาทำปั๊มพวกนี้มาเนี่ย สมมติว่าวิ่งวิ่งไปไปเสียอยู่กลางทางเนี่ยกินข้าวลิงเลยเนี่ยเนี่ยพวกนี้ ทำยังไงก็ทำไม่ได้เพราะมันตายเลยข้างในอ่ะ พวกนี้มันไม่ทำงาน นี่ปั๊มติ๊กป่ะเนี่ย
โอ้มันหนัก
ติ๊กเหมือนกันไหม
กับไม่ติ๊กไม่ติ๊กของผมธรรมชาติ
เออธรรมชาติอ่ะให้สังเกตดูถึงมันกินน้ำมันก็จริงอยู่แต่ <coughs> ผลประโยชน์ของมันอ่ะมันเสียเยอะที่เราเคยสังเกตมานะ
อื ม
พอโดนมาเยอะแล้วไม่ใช่อะไรหรอกวันนั้นไอ้สายไปโดนที่กองพันอ่ะ โทรมา ไม่ติด วิ่งไปช่วยไม่ได้แล้วถีบแม่งจากกองพันไปนู่นออกมา <laughs> อ้อมเมืองใหม่อ่ะ โอเค โอเคมาเปลี่ยนยาง ไปไป ไปขับแต่เครื่องบินก็เลยขับมอเตอร์ไซค์มาเปลี่ยนยาง แล้วยางเครื่องบินเปลี่ยนยาง
ยางเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย
โอเค
เปลี่ยนยางเปลี่ยน
ก่อนมันเปลี่ยนเราจะเป็นคนแล้วเนี่ยเป็นคนแล้ว เมื่อก่อนก็เป็นอะไรนะ พญานาค โอ้โหพญานาค อันนี้
ลอยลอยอยู่ตรงตลาดลาว
สุดยอดเลย ไม่อ้วนจัง อ้วนเนาะ โอ้ น้ำหนักเท่าไหร่โอ้โห
ใช่เขาเล่น นี่ก็เล่นยิ้ม
เรือโอ้
จับดูจับดู เปิด
โห เหลือ อ๋อ
เขาลูกยางจริงเหรอ
ใช้เสื้อเกราะ
ไม่ใช่แน่นตึก
เหรอ โอ้ทำอย่างนี้บอก
เออนี่เอาเอาเอาลายนี้นะ
ไปได้ข้าวโพดป่ะครับ
เออ นี่ชนิด
มิชลิน กูถ่ายถ่ายจังหน่อยเนอะ
เออ
อืม ต้องไปซื้อ
งั้นต้องไปเอาเดี๋ยวมิชลิน
เออเดี๋ยวก็ไปเอาเนี่ยของเรายังไม่เสร็จเลยนี่
เออเปลี่ยนนะ
สายพาน
อันนี้
โอเค
พวกลายเขาบอกกันหมดนะ
เมื่อก่อน
รอยนี้อยู่ไหม
กินแต่พญานาค
เออเอาลาย
เดี๋ยวนี้เลิกกินแล้วทำงาน
ลาย
เอาใจใส่กับงานแล้วตอนนี้ทำงานอยู่สนามบิน
ไอ้ข้าวโพดสามห้า
ทำงานอยู่สนามบินท่าน โอเคครับ
ระบายความร้อนอันนั้นบ่บ่ระบายเลยมันจะนิ้นอยู่อัน
บริดอย่างเออบริดบริดน้ำเลย
เออ อืมบ่รีดน้ำเลย
ก่อนเอาอย่างไรเนอะจะกินต่อหน้า ไหนมาพูดเอ็มสามห้า
แม่งหน้าปกหน่อยหน้าปกอ่าโอเค ยามาฮ่าอะไรวะเขาเรียกยามาฮ่าอะไร
ฟิโอเล่
ยามาฮ่าซิวเล่อ๋อ
ฟิโอเล่
อ๋อ ยามาฮ่าฟิโอเล่
ฟิโอเล่ฟิโอเล่
เออยามาฮ่าฟิโอเล่ทุกท่าน ระบบไฟ ตอนแรกช่างเขาจูนไปรหัสไปเจอเขาบอกว่าเป็นกับ หัวฉีดใช่ไหม
อืมยันเล่น
ตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอ
อืมยันเล่น
อ๋อ สายก็ปวดหัวเลยช่างปวดหัวมาสามสี่วันแล้วท่านหาไม่เจอ ปัญหา ปัญหาโลกแตก นี่แหละมอไซค์เนาะพอรุ่นใหม่ๆมันก็จะหายาก
วางแต่กล้องหน้าเลยครับรอบในรถขนาดสามโลร้อย
ผลสุดท้ายก็หาเจอแล้วท่านเจอที่หัวฉีด เจอแล้วเจอช่างใหญ่หาจนเจอ ไม่ธรรมดาตัวเล็กจะเป็นใช่ไง จะเป็นใหญ่ ดังเลยทุกท่านดังเลย ช่างหาหมดทั้งร้านหาไม่เจอ
โลร้อยจัดไปเลยครับ
นี่เป็นถังน้ำมันอยู่นี่ ตัวนี้รุ่นนี้เป็นถังน้ำมันเลย ถังน้ำมันก็ประมาณสามสี่ลิตร เวลาเติมน้ำมันเติมนี่ เติมน้ำมันตรงนี้ก็ลงไปโน่น หูบอหูเจ้านะเคยมีบอรถจังสี ฮะ
รถปราบเซียน
เออเนี่ยก็เรียกรถปราบเซียนทุกท่าน นี่ผม ไปหลายร้านแล้วไปหลายอู่แล้วทำไม่ได้ พอมาจ้างช่างขวัญเรียบร้อยเลยเสร็จเรียบร้อยจบ บันเทิงไฟโชว์พี่น้อง รถคันนี้ไฟมันจะโชว์อยู่ นี่ไฟโชว์อยู่ตรงนี้ ไฟโชว์นี่ ตรงนี้มันไม่ดับเลย มันไม่ดับ เป็นยามาฮ่า ตอนนี้เจอแล้วเจออยู่ที่หัวหัวฉีด สตาร์ทก็ติดแต่ไฟมันไม่ดับไฟยังโชว์อยู่ นี่เขาก็ไปถอดหัวฉีดตัวเดียว แล้วก็ประกอบเข้าคืนใช้ได้เลยทุกท่าน เส้นเล็กๆบางภูเขาทุกท่าน ไอ้รถคันนั้นก็ไม่รู้เป็นอะไรติด ติดเฉยเลย เฮ้ยเล่นกับน้ำมันเอาเว้ย เล่นกับน้ำมันได้ไง
ผมใจอยู่แล้วใจใจอยู่แล้ว
<laughs> ใจเว้ย ใจเว้ย เล่นไฟ ช่าง นั่น แกะไปแกะมาติดไม่รู้จะติดอะไรช่างปวดหัวแล้วคันนี้ ไม่เก่าจริงไม่มาซ่อมทุกท่าน จะได้ซ่อมรถใหม่ๆหน่อยก็ไม่ได้ซ่อม จัดให้รถเก่าๆนี่แหละ ช่างขวัญดอนเมืองทุกท่านซอยโรงตู้ วันนี้รถน้อยหน่อย โอ้จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วไม่มีที่จอด ซ่อมอย่างเดียว นี่รถเราก็แกะตัวนี้วันนี้ แกะตัวนี้ เราจะเปลี่ยนซีลสองตัว นี่ซีลนี้ ตัวหน้าหลัง
แดงนี่ แดงน้ำตกน้ำตกว่าวมาเนี่ย
รื้อมาแล้วรู้สึกว่ามันดังตรงนี้เนี่ยมันดังมันดังไม่แรงหรอกแต่เราก็อยากจะเปลี่ยนให้มันเงียบไปเลย รถมันไม่ได้ใช้นานแล้วเนาะท่านตรงนี้ ไปเปลี่ยนนี่ก็สบายแล้วสายพานด้วย สายพงสายพานเปลี่ยนหมด สายพานมันแตก สายพานแตก ใครว่ารถจอด
หาอะไร
คุณอยู่คันนี้คุ้นคุ้นอยู่เฮ้ยทำไมสวยอย่างว่ารถเนี่ย เออเข้าท่าดี
แน่นอนไหม
ฮะ เออทำไปทำมาสวยเนาะ ไม่แต่งไปแต่งมาสวยเฉยเลยรถ